สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับอาจารย์โตโซล่าเซลล์หรืออาจารย์โต Platoo Woodworking Shop อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโดรนอีกนะครับ คือในงานติดตั้งโซล่าเซลล์ของผมเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้อง อาศัย โดรนในการขึ้นไปสำรวจหน้างานนะครับ คือขึ้นไปสำรวจ สภาพ หลังคาและก็ทิศทางและก็สิ่งกีดขวางต่างๆ ที่อยู่บนหลังคาของ บ้านลูกค้านะครับ ผมเลยตัดสินใจเลือกโดรนของ DJI Mini 3 Pro นะครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าผมชอบ feature เขาโดรนมากนะครับ ถ้าเทียบโดรนที่ feature โดนใจผมมาก นะครับ คือในราคา 30,000 นิดๆเป็นราคาที่ถ้าเป็นโดรนในระดับแบรนด์เนมเนี่ยก็เป็นราคาที่กลางๆนะครับ แต่สเปคจัดมาเต็มมาก นะครับ หลายๆ สเปคที่ผมชอบนะครับ อย่างเช่น Active Track นะครับ พวกบรรดา Master Shot หรือ Quick Shot ต่างๆนะครับ พลิกกล้องได้ถ่ายรูปในแนวตั้งได้ แบบนี้นะครับ ผมชอบแล้วก็ชั่วโมงนาทีในการบิน นะครับค่อนข้างนานนะครับ คือแบต standard ที่เขาติดตัวกล้องมาเนี่ยตัวโดรนมาเนี่ยนะครับบินได้ถึง 34 นาทีนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องประสบการณ์ที่ เรียนรู้ด้วยตนเองและผิดพลาด ซึ่งไม่ควรจะเกิดสำหรับคนที่เล่นโดรนใหม่ๆนะ ด้วยความที่ผมไม่มีความรู้มาก่อนและไม่เคยบินมาก่อนนะครับ แล้วจังหวะที่ ผมซื้อเนี่ยผมซื้อในสภาวะที่ผมกำลังไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าที่กรุงเทพอยู่ แล้วบ้านงานเนี่ยอยู่ในเขตห้ามบินนะครับ ก็คือใกล้สนามบินดอนเมือง นะครับ ในรัศมีก็คือเป็นเขตต้องขออนุญาตนะครับ เขตขออนุญาต นะครับ ผมทำใช้เวลาทำอยู่หลายวันในการติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วผมก็อึดอัดมากนะครับด้วยความอึดอัดเนี่ยมันเลยทำให้เรา อยากที่จะเล่นนะครับ ในระหว่างนั้นเราก็ศึกษาวิธีเล่นเท่าที่เราจะค้นคว้าได้ แล้วผมไม่มีกลุ่มเพื่อนที่เคยเล่นโดรนมาก่อน นะครับ แล้วไม่รู้จักใครเลย นะครับ ผมไปทดลองบินครั้งแรกที่อยุธยาที่แบบบินอย่างเป็นทางการเลย นะครับ ผมขึ้นบินแล้วผมก็เซตค่า ต่างๆที่ศึกษามานะครับ ความสูงของ Return to Home นะครับความสูงสุดก็ตามกฎหมาย 90 เมตรนะครับ ระยะผมก็ ตั้งไป Infinity เพราะว่ามันไงมันก็ บินไกลไม่เกินรัศมีของรีโมทอยู่แล้วนะครับ ส่วนความสูงของระดับ Return to Home เนี่ย ผมตั้งไว้ที่ 40 เมตร ทีนี้ผมจะบินให้เขาถ่ายภาพของวัตถุชิ้นหนึ่ง นะครับ ผมก็ตั้งในโหมดของ Quick Shot นะครับ Quick Shot นะครับ โดยเลือกเอาวัตถุชิ้นนั้นเป็น เป็นศูนย์กลางให้เขาบินถ่ายนะครับ เราก็ยกตัวโดรนขึ้นนะครับ เราก็มองต้นไม้ข้างๆแล้วว่ามันน่าจะพ้น แต่ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ผมเนี่ยเขาบังต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งสูงกว่า ดังนั้นพอเขาบินไปผ่านต้นไม้ต้นแรก นะครับ ด้วยความที่เรา ให้เขาบินรอบวัตถุอย่างเงี้ย เขาก็จะบินแบบหันหน้าเข้าหาวัตถุที่เป็นศูนย์กลางที่เป็นโฟกัสของเขา แล้วเขาจะหันข้างบิน นะครับ พอเขาพ้นต้นไม้ต้นแรก ไปเจอต้นไม้ต้นที่สองที่สูงกว่านะครับ ด้านข้างไม่มีเซ็นเซอร์ โดรนของผมก็บินซุบเข้าไปในต้นไม้เลย ดีนะครับที่มันเป็นยอดอ่อนๆซึ่งมันไม่เสียหายอะไรก็ใบพัดบินเล็กน้อยนะครับ แล้วเขาก็ไปค้างอยู่ข้างบนเลย แล้วก็พอมอเตอร์เขาติดปุ๊บเขาก็จะ off เครื่องเขาเองเขาจะปิดเครื่องเขาเองนะครับ ก็คาอยู่งั้นแล้วมันช่วงเย็นแล้วด้วยนะครับ ใกล้จะมืด นะฮะผมก็ร้อนอกร้อนใจมากราคาไม่ใช่ถูกๆแล้วก็สูงด้วย แล้วผมก็ปีนต้นไม้ไม่เก่ง <coughs> ผมก็พยายามขอความช่วยเหลือไปยังเพื่อนๆที่อยู่ในจังหวัดอยุธยา ก็เขาก็ส่งลูกน้องมา2 คนมาช่วยปีนขึ้นไปแล้วก็ไปอัญเชิญลงมา ก็มาสำรวจความเสียหายนะครับ ก็มีใบพัดบินเล็กน้อย ผมก็ทำการเปลี่ยนใบพัดที่สแปร์มา2คู่นะครับ ก็เปลี่ยน นี่เป็นประสบการณ์แรกก็คือด้านข้างไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ซื้อโดรนของ DJI ผมว่าเกือบทุกรุ่นนะยกเว้นรุ่นโปรสูงๆอ่ะที่จะมีเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะต้องบินรอบวัตถุโดยหันข้างบินลักษณะอย่างเงี้ย นะ ให้ระมัดระวังด้านข้างของโดรนดูสิ่งแวดล้อมให้ทั่วเลยว่าระยะบินเขาปลอดภัยจากสิ่งกีดขวางหรือไม่ นี่เป็นประสบการณ์ นะครับ และอีกประสบการณ์หนึ่งก็คือ บินในบ้านนะครับ บินในบ้าน ผมก็ ไปเล่นในห้องของลูกสาว เพราะว่า ถ้าเล่นในห้องใหญ่เนี่ย แมวผมเยอะ แมวผมเห็นโดรนบินขึ้นไปเนี่ยเขานึกว่าสัตว์ประหลาดเขาจะกระโดดตะครุบเลย นะครับ ผมก็ไปบินในห้องลูกสาว <coughs> พอเราสตาร์ทเราเช็ค ดาวเทียมจับเรียบร้อยนะครับ ในแอปบอกว่าอนุญาตให้ขึ้นบินแล้วก็ยกตัวขึ้น พอยกตัวปรากฏว่า พอยกตัวปุ๊บเขาฟ้องโดยที่เราไม่ทันอ่านว่า สภาวะแสงน้อยเกินไป ผมก็สังเกตโดรนมันก็เริ่มส่ายละ ส่ายแล้วมันก็เอียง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  นะครับ ผมก็รีบเอาลง คือมันไม่สูงอ่ะสูงจากพื้นไม่ถึงเมตร ผมก็รีบเอาลงปรากฏว่าเขาเอียงไปโดนตะกร้าผ้า ใบพัดบินอีกแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนอีกแล้ว ก็หมดละอะไรที่เขาให้มา2ชุด นะครับ นี่คือประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้ว ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเปิดเครื่องเนี่ยนะให้ถอดไอ้ตัว ไอ้ lens protect ตัวนี้ออกก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่า gimbal เวลาเราเปิดเครื่องนะ gimbal เขา จะมี active นะครับผมจะเปิดให้ดู นะครับ สังเกตที่ gimbal นะฮะ คือ gimbal เขาจะเซตตัวเองนะครับเพราะถ้าหากเราไม่เอาตัวนี้ออกเนี่ยตัวนี้จะไปล็อกเขาเราจะทำให้มอเตอร์ ที่แกนของ gimbal นะครับ เสียหายได้ นะ ก็สรุปว่า ประสบการณ์เนี่ยมันจะสอนเรานะครับอ๋อและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เตือนไว้เลยนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยอย่าบินนะครับ อย่ายกตัวอย่าบินนะครับ เมื่อวานในเหตุเกิดเมื่อวานเนี่ย แบตเตอรี่เหลือประมาณสัก 30%น่ะ แบตเตอรี่เหลือสัก 30%ผมก็ว่าเอาวะขึ้นไปขอไปถ่ายรูปบนหลังคารูปเดียวแล้วก็จะเอาลงเลย ปรากฏว่าพอเขายกตัวขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ผมก็ ปล่อยให้เขาวิ่งวิ่งไปใกล้ๆใกล้ๆบ้าน นะครับ ระหว่างที่กำลังจะถ่ายรูปเนี่ยเขาเตือนว่าแบตเตอรี่ low ปุ๊บโดรนมันหันลำเลยครับทำท่าจะบินกลับเลย จะบินกลับใน จุดที่เกิด จุดที่เขาขึ้นนะครับ return to home คือถ้าแบตเตอรี่เขาเหลือน้อยเนี่ยเขาจะพยายามบินกลับที่เดิม ทีนี้ถ้ายังดีนะเมื่อวานผมไปไม่ไกลคือจากที่มันยกตัวขึ้นเนี่ยประมาณสัก20กว่าเมตรเนี่ยเขาก็เลยบินกลับได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปไกลสัก100-200เมตรเนี่ย กว่าเขาจะกลับมาแบตเตอรี่เขาอาจจะหมด ระหว่างทาง แล้วเขาจะลงเขาจะหาที่ลงเขาเองนะครับทีไปลงในน้ำไปลงในป่า หรือไปลงบนหลังคารถใครก็ไม่รู้แล้วก็ติดรถเข้าไป ก็จะยุ่งอ่ะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในเขตเมืองนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนจะเล่นโดรนก่อนจะบินโดรนทุกครั้งนะครับ ให้สูดหายใจเข้ายาวๆสัก3ครั้งใจเย็นๆนะครับ ถ้าทำสิ่งต่อไปนี้ได้ให้ทำก่อน เช่น calibrate compass นะครับ ก็คือ calibrate เข็มทิศ ถ้าทำได้ให้ทำทุกครั้งนะครับ calibrate IMU นะครับ แล้วก็ calibrate gimbal นะครับ ถ้าไม่รีบร้อนรนอะไรมากมายทำทั้ง 3 อย่างนะครับ เพื่อให้โดรนเรา สภาพเวลาเราขึ้นบินนะเขาจะนิ่งนะครับ แล้วก็กล้องจะ smooth มากนะครับ แล้วก็เขาจะไม่หลงทิศหลงทางอะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนไว้นะครับสำหรับมือใหม่ ผมมือใหม่เลยนะครับ ซื้อลำแรกแล้วไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ แล้วก็หัดบินด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาแนะนำไม่มีใครมายืนดูผมนะครับ ผมทำของผมเองตลอด นะครับ ก็เป็นประสบการณ์อะไรที่เราเจอมาแล้วเราก็มาฝากเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วเราจะมีคลิปมันๆอย่างเงี้ยมานำเสนออีก สวัสดีครับ